สรุปกิจกรรมเด่นสำนักประชาสัมพันธ์เขต 4 เดือนธันวาคม พศ 2563 ดังนี้ นางรพีพรมีสะอาด ผู้อำนวยการสำนักประชาสัมพันธ์เขต 4 นำเจ้าหน้าที่ปฏิบัติงานการจัดตั้งวอลลุ่มศูนย์ประชาสัมพันธ์ ในการรายงานข่าวประชาสัมพันธ์ ในวโรกาสที่พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว และสมเด็จพระนางเจ้าพระบรมราชินี เสด็จบำเพ็ญพระราชกุศล และทอดพระเนตรโครงการพัฒนาแหล่งน้ำสระบ่อดินขาว ณ ตำบลช่องแค อำเภอตาคลี จังหวัดนครสวรรค์ NBT พิษณุโลก ลงพื้นที่ร่วมกับจังหวัดสุโขทัยในการจัดกิจกรรมหน่วยบำบัดทุกข์บำรุงสุข สร้างรอยยิ้มให้กับประชาชน ณ โรงเรียนบ้านลานกระบือ อำเภอบ้านด่านลานหอย จังหวัดสุโขทัย นอกจากนี้ลงพื้นที่บึงสีไฟจังหวัดพิจิตรผลิตรายการเช้านี้ที่ภาคเหนือ ตามโครงการประชาสัมพันธ์การพัฒนาศักยภาพคนตลอดช่วงชีวิต ส่วนเทคนิคได้สนับสนุนทีมช่างเทคนิคในการปฏิบัติภารกิจ ศูนย์ประชาสัมพันธ์ การปฏิบัติพระราชกรณียกิจส่วนภูมิภาคที่จังหวัดนครสวรรค์ในการผลิตคลิป และด้านการเชื่อมโยงสัญญาณ นอกจากนี้ได้ร่วมเป็นคณะกรรมการตรวจสอบหาข้อเท็จจริง สถานีวิทยุโทรทัศน์ระบบอนาล็อก ในการดำเนินการตรวจสอบรายละเอียดที่ดินสิ่งปลูกสร้างที่เขาสมอแครง สำนักงานประชาสัมพันธ์จังหวัดตาก ร่วมทำข่าวประชาสัมพันธ์โครงการพาณิชย์ลดราคา ช่วยประชาชน ช่วยลดภาระค่าครองชีพ และร่วมประชุมกับผู้ว่าราชการจังหวัดตาก และคณะกรรมการเพื่อประชุมติดตามเด็กอ่านไม่ออกเขียนไม่ได้ ในพื้นที่จังหวัดตาก และการลงพื้นที่รับทราบข้อเท็จจริง และแนวทางการแก้ไขปัญหากับกลุ่มแม่ค้าตลาดมูเซอร์ กรณีร้านค้าประท้วง และร้องขอความเป็นธรรมในการใช้พื้นที่ ประชาสัมพันธ์จังหวัดเพชรบูรณ์ ลงพื้นที่ร่วมกิจกรรมตามโครงการหน่วยบำบัดทุกข์บำรุงสุข สร้างรอยยิ้มให้กับประชาชน ณ โรงเรียนบ้านโคกมน อำเภอน้ำหนาว จังหวัดเพชรบูรณ์ เพื่อให้บริการและอำนวยความสะดวกแก่ประชาชนในพื้นที่ พร้อมรับฟังปัญหาความเดือดร้อนของประชาชน ประชาสัมพันธ์จังหวัดพิษณุโลก นำทีมช่างภาพลงพื้นที่โบราณสถานพระราชวังจันทร์ ร่วมบันทึกภาพผู้บริหารจังหวัดพิษณุโลก และหัวหน้าส่วนราชการ รณรงค์การสวมใส่เสื้อผ้าไทยจังหวัดพิษณุโลก โดยจังหวัดพิษณุโลกเลือกผ้าไทยลายดอกปีบเป็นสัญลักษณ์ของจังหวัด สำนักงานประชาสัมพันธ์จังหวัดอุทัยธานี ร่วมทำข่าวการลงพื้นที่ของผู้ว่าราชการจังหวัดอุทัยธานี พร้อมด้วยหัวหน้าส่วนราชการ ลงเรือล่องแม่น้ำสแกกรัง และแควตากแดด เร่งแก้ไขปัญหาผักตบชวาที่คั่งค้าง ปัญหาคุณภาพน้ำ และปัญหาการกัดเซาะตลิ่ง พร้อมเตรียมแนวทางการส่งเสริมการท่องเที่ยวทางเรือ สวทนครสวรรค์ เตรียมความพร้อมในการตั้งวอลลุ่มเพื่อเป็นสถานที่ปฏิบัติงานของกรมประชาสัมพันธ์ ในการรายงานข่าวประชาสัมพันธ์ ในวโรกาสที่พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว และสมเด็จพระนางเจ้าพระบรมราชินี เสด็จบำเพ็ญพระราชกุศล และทอดพระเนตรโครงการพัฒนาแหล่งน้ำสระบ่อดินขาว ตำบลช่องแค อำเภอตาคลี จังหวัดนครสวรรค์ สวทเพชรบูรณ์บันทึกเทปรายการผู้ว่าพบประชาชนณศาลากลางจังหวัดเพชรบูรณ์และการติดตั้งโคมไฟและทาสีบริเวณพระอินทร์เป่าสังภายในสถานีเพื่อความสวยงาม สวทพิษณุโลกลงพื้นที่ถ่ายทอดสดผ่านเฟซบุ๊กงานสมโภชเจ้าแม่ทองคำและเจ้าแม่ทับทิมของอำเภอวังทองจังหวัดพิษณุโลกและร่วมประชุมกับเจ้าหน้าที่จากสำนักงานโยธาธิการจังหวัดเพื่อหารือในการตรวจสอบพื้นที่ที่จะใช้ก่อสร้างบ้านพักข้าราชการและการถ่ายทอดเสียงผ่าน Facebook Live การรับฟังความคิดเห็นของประชาชนโครงการก่อสร้างถนนผังเมืองและการปรับปรุงสวนเฉลิมพระเกียรติ สวทจังหวัดสุโขทัยร่วมโครงการจัดจังหวัดเคลื่อนที่ณโรงเรียนบ้านรานกระบือตำบลตลิ่งชันอำเภอบ้านด่านลานหอยจังหวัดสุโขทัยพร้อมกับสำรวจการรับฟังรายการวิทยุและบันทึกการสัมภาษณ์ประเด็นมาตรการคนละครึ่งของรัฐบาลและทำการประชาสัมพันธ์โครงการจ้างงานเด็กจบใหม่ตามนโยบายรัฐบาลและทำข่าวการจัดงานสุโขทัยจ็อบแฟร์ประชาสัมพันธ์ให้ประชาชนในพื้นที่รับทราบ สวทอุตรดิตถ์ตรวจสอบระบบไฟฟ้าและระบบการออกอากาศเพื่อให้การกระจายเสียงเป็นไปอย่างมีคุณภาพและการปรับพื้นที่ปลูกผักสวนครัวรั้วกินได้ตามโครงการตู้เย็นข้างบ้านปฏิบัติตามเศรษฐกิจพอเพียงของในหลวงรัชกาลที่ 9 สวทแม่สอดจากกรณีชาวกะเหรี่ยงในพื้นที่บ้านพักพิงชั่วคราวบ้านอุ้มเปียมอำเภอพบพระจังหวัดตากติดโควิด -19 ทำให้ผู้ติดตามข่าวสารในพื้นที่เกิดความตระหนกต่อเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นสวทแม่สอดได้นำเสนอข่าวสารผ่านทางแฟนเพจเพื่อลดความตื่นกลัวของประชาชนและสร้างความมั่นใจให้แก่ผู้ที่เดินทางมาเที่ยวในจังหวัด โปรดติดตามสรุปกิจกรรมเด่นครั้งต่อไปเดือนมกราคม พ.ศ. 2564 ขอขอบพระคุณที่ติดตามรับชม